ความสุข อย่างหนึ่งของ แม่อ้อยนะคะ คือการ ทำให้มันเป็นใบ ความสุขเล็กๆคือการดึง ดึงให้มันเป็นใบจริงนะคะ เเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะคะ ถือว่าเขาไปต่อได้มาขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ดูเธอ ไปได้ดีนะคะ แต่ว่า อยากให้มี รากตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาลำต้นให้มันเอียงโดน ดินนะคะ เห็นไหมคะให้มันชิดชิดดินหรือเครื่องปลูกให้ได้มากที่สุด ต้องกระดกก้นขึ้นหน่อยเนาะ นี่ นะคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ เก่งมากนะคะ เธอเก่งมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ทีนี้เรามาดู ต้นบ้าง เอายังไงกับต้นนะคะ กรีดได้แล้วค่ะเนี่ยเยื่อมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คือก้านก้านสั้นของบอนไซนะคะ ส่วนอันนี้ มันยาวแล้วนะคะ แต่ว่าก็เป็น แต่ก็เป็นบอนไซแล้วนะ เห็นไหมคะ ก็เป็นใบเล็กใบแคระ เป็นใบแคระเห็นไหมคะใบแคระ เป็นใบจริงด้วยเป็นใบแคระนะคะ อันนี้ก็ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ เป็นใบเลี้ยง เราก็สามารถตัดทิ้งได้นะคะเพราะว่า เห็นไหมคะดูเขาไม่เข้าพวกละนะคะ ก้านยาวด้วยนะคะ เนี่ยบอนไซจริงๆต้องก้านสั้นนี้ค่ะถ้าเรากรีดดีๆมันก็จะสั้นก้านสั้นอย่างเงี้ยนะนี่ก็คือบอนไซแท้ๆเลย นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บได้ไหมนะคะไอเนี้ยนะคะ ถ้ามันใบยังน้อยๆอยู่อย่างเงี้ยเราก็เก็บไปก่อนนะคะแต่ว่าที่เป็นใบเลี้ยงเนี่ยเราก็ น่าจะเอาออกนะคะ น่าจะเอาออก โอเค กรีดออกนะคะกรีดแต่ง กรีดแต่งกรีดแต่ง มันกรีดไม่เขียง ไม่เสี่ยงตายนะคะ สโลแกนของแม่อ้อยนะคะ มันกรีดไม่เขียงไม่เสี่ยงตายเขียงก็คือตัด ตัด ทั้งดุ้นนะคะ ถ้าเราไม่เขียงมันก็ไม่เกิดบาดแผลนะคะ ถ้ามีบาดแผลก็เหมือน เหมือนคนเราทั่วๆไปเนี่ยก็คือมันก็ มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายติดเชื้อก็รักษายากนะคะ ใช้เวลาซ่อมแซมนานนะซึ่งบางทีก็ ถ้าเป็นต้นไม้ถ้าซ่อมได้ ก็หายนะคะก็ไปต่อได้ แต่ถ้าซ่อมไม่ไหวเขาก็จะตายไปนะคะ อันนี้เอาออกได้นะคะ ก้านเขายาวแล้วก็เขาก็ แยกออกจาก ก้านอื่นละนะคะแล้วก็ เหลือไว้นิดหน่อย นะคะ เนี่ย อันนี้ถ้าถ้าไม่มีลอง ก้านนี้ลองนะคะอันนี้หักแน่ๆเนี่ย การกรีดอย่างระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแผลกับ ต้นข้างในเนี่ยนะคะ กับก้านข้างในมันก็จะไม่สวย เนี่ยมันจะเป็นแผลอย่างเงี้ยค่ะเป็นแผลอย่างเงี้ยจะโดนมีด มันก็จะไม่สวย กรีดต้องระวังนิดนึงค่ะต้องระวัง ระวังยอดข้างในด้วยนะคะ นะคะ แอบมีก้านเอ้ยแอบมีใบใหม่ขึ้นมาเนี่ย ใบใหม่ตรงเนี้ยถ้าเราไม่ระวังเนี่ยก็โดนนะคะ ต้องดันเอามือดันออกนะคะ เอามือกันไว้นะคะดันกันออกไว้ กันออกจากมีดนะจากคมมีดนะคะแล้วก็ นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ นะคะ มียอดใหม่แทงขึ้นมานะคะนี่ อันใหม่แทงขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ เป็นใบจริงแล้วนะคะ ชอบค่ะชอบดึงกรีดฉีกใบจริงให้เขา ชอบทำ นี่ค่ะเป็นความสุขอย่างหนึ่งในการทำบอนไซมะพร้าว ก็คือเมื่อไหร่เห็นเป็นลักษณะเนี้ยใบจริง ไม่ยอมแยกสักทีเราก็จะจับแยกมัน <laughs> เป็นความสุข อย่างนี้ค่ะ เนาะ สวยงามนะอืมโอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องแม่อ้อยชาแนลค่ะติดตามคลิปต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ